สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่าน เข้าสู่เดือนสิงหาคมท่านจะมีตัวช่วยเข้ามาจากหลายทาง การงานและการเงินของมีนจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นท่านจะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งปัญหาที่เคยยุ่งยากจะคลี่คลาย ให้ท่านได้สบายใจยิ่งขึ้น แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับการลงมือของท่าน การเอาใจใส่ของท่านอยู่ด้วย จึงจะมีความสำเร็จให้เห็น เพราะดาวอังคารกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเล็งลัคนานี่สื่อความหมายถึงการต่อสู้ต้องบุกบั่นเพื่อให้ได้ชัยชนะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องยอมรับว่าในช่วงต้นเดือนสิงหานั้น ยังมีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านจะต้องแก้ไข ชีวิตยังคงมีปัญหาอยู่บ้าง ที่เราสังเกตได้จากดาวสองสามดวงที่โคจรเป็นอริกับดวงชะตา ตั้งแต่ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ที่สร้างความกดดันให้กับราศีมีนอยู่ไม่น้อย จะทำอะไรไม่ได้ดังใจทำให้หงุดหงิดได้ง่ายมีทั้งความผิดหวังกับสิ่งที่ท่านคาดว่าจะออกมาดี แต่กลับไม่ใช่อย่างที่คิด แต่ข้อดีของราศีมีนในเดือนนี้ก็คือท่านจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ สามารถยังรู้ศัตรูคู่แข่งได้ว่าเขามาดีหรือร้ายกันแน่ ทั้งส่งผลดีกับการทำงานของเราว่าท่านควรจะลงทุนต่อหรือจะพอแค่นี้ ก็เพราะดาวพระเกตุกับดาวอาทิตย์โคจรร่วมกัน ให้เป็นเกราะป้องกันให้กับชาวราศีมีนให้ได้อยู่รอดปลอดภัยส่วนข่าวดีของราศีมีนนั้นก็มีอยู่ไม่น้อย นับตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้ไป ความสดใสจะเกิดขึ้นกับท่าน ทั้งลูกน้องบุตรบริวารก็เป็นใจ ไม่สร้างความปวดเสียนเวียนหัวให้กับชาวราศีมีน ช่วงเวลานี้ดาวอาทิตย์กำลังโคจรร่วมกันกับดาวพุธ นี่สื่อความหมายถึงปฏิภาณไหวพริบ และความมั่นใจให้กับราศีมีน ได้ตัดสินใจได้เด็ดขาด ทั้งกับการงานและการดำเนินชีวิต แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีมีนกำลังเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดของท่านอีก นั่นย่อมส่งผลดีกับการเงินของมีนโดยตรง เจ้าชะตาจะได้รับโอกาสดีๆในการหารายได้เข้ามา แม้นมีหนี้สินที่ค้างจ่ายก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินเหล่านี้ไปได้ เรียกได้ว่าการเงินที่เคยติดขัดจากเดือนที่ผ่านมาจะหมดไป โชคลาภใหม่เป็นเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาแทนที่ และจะมีจากความขยันหมั่นเพียรของท่านอีกด้วยเงินเก่าเก็บที่ดูเหมือนว่าเราทำหายไปแล้วจะได้กลับคืนมาอย่างเหลือเชื่อ การเดินทางไกลจะได้ลาภเป็นทรัพย์ การค้าขายทางไกลจากช่องทางออนไลน์จะมีกำไรถึงสองเท่า แม้แต่สมบัติที่เป็นมรดกตกทอดก็จะมีข่าวดีกับลูกหลานราศีมีนอีกด้วย มาถึงเวลานี้ดาวอังคารได้ย้ายออกจากความเป็นอริไปแล้ว ความเครียดก็จะน้อยลง ปัญหาจะบางเบาและสุดท้ายความคิดดีๆก็จะเกิด ให้ราศีมีนมีช่องทางทำมาหากินเพื่อสร้างรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ คนหางานจะได้งานจะมีเจ้านายมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับทรัพย์ได้เงินทองของมีค่า ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ร่ำรวยกันทั่วหน้า และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ชาวราศีมีนควรระวังในช่วงเดือนนี้ ก็คือท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกติฉินนินทา จะมีคนพูดจาลับหลังให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง มีทั้งความเสียหายจากความใจอ่อนที่เกิดจากความสงสารเห็นใจคนอื่น ก็จะนำเอาความเดือดร้อนมาให้กับท่าน แต่สิ่งเหล่านี้แก้ไขได้ไม่ยาก แค่เราต้องรู้จักประมาณตนเองว่า หากท่านช่วยเหลือคนอื่นไปแล้ว ตัวเราจะขัดสนหรือไม่ คนที่รู้จักเพื่อนฝูงที่เกิดความบาดหมางกับใครสักคน ที่เราไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปยุ่ง เพราะเป็นไปได้ว่าเราจะถูกลูกหลงนะครับ ทางที่ดีท่านควรดำเนินชีวิตแบบปลอดภัยไว้ก่อน ปัญหาจะได้น้อยลง หรือไม่มีปัญหาเลยน่าจะดีกว่า จริงไหมครับท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม